สวัสดีครับ คลิปนี้ผมขอแนะนำ Mitsubishi Lancer นะครับผม ปี 2004 นะครับ เป็นตัวซีเดียครับผม เครื่อง 1.6 เกียร์ออโต้นะครับ รถน้ำมันล้วนเลยนะครับ เคยติดแก๊สแต่ตอนนี้ถอดออกแล้วนะครับ แจ้งยกเลิกเรียบร้อยแล้วนะครับผม ช่วงล่างใช้ได้เลยนะครับ วิ่งทางไกลได้สบาย สีน้ำเงินเพิ่งทำมาใหม่ๆเลยนะครับ เงาเงาสวยๆ ได้สีใหม่ไปเลยครับ คุ้มๆ ภายในพอใช้ได้นะครับผม แอร์เย็นนะครับ สภาพดี ภาษี 65 เลยนะครับ ภาษีกันปีหน้าเลยใช้กันยาวๆ เล่มเอกสารครบโอนเลยนะครับ สนใจดูรถได้แถวเซียร์รังสิตนะครับ หรือติดต่อเจ้าของนัดดูรถหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยครับผม เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเช่นเคยครับผม สีใหม่ๆนะครับ คุ้มๆ ภายในก็ยังใช้ได้ครับ ยังสวยนะครับ สะอาดไม่โทรมไม่ขาดนะครับ ก็จะมีเบาะนั่งเป็นรอยยับนะครับ ห้องเครื่องสวยๆครับผมไม่มีชนหนักนะครับ ภาษียันเมษา65เลยนะครับ ใช้กันอีกยาวๆ สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ